พ่อสิเอาลูกนอนหรือลูกสิเอาพ่อนอนเนาะบัดนี้เนาะฮะอืม
กด
ถอย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
นี่ลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ พ่อเพิ่นสิพาลูกนอนสินอนบ่บึงบึงบึงโอ้ยใส่ใส่สิพากันนอน
เมลงอ่ะ
สินอนบ่เยอะ <laughs> สิกวมตะโพนตัว เออโอ้
นอนนอนนอน
พ่อสิเอาลูกนอนหรือลูกสิเอาพ่อนอนเนาะบัดนี้เนาะฮะอืม <laughs> เออ
เอานอนนอนนอน
อืมเฟียกันอยู่บัดนี้เอา
เอานอน
เอาหมุลงหมุลงเอาสิเอานอนได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ติกุ้มขี้อย่างเดียว <laughs> เอาเออเออเออ
เอานอนมานอนเอานอน
อืมนี่นี่
เอานอน
นั่นนั่นได้ของเล่นแล้วบัดนี้เอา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 แล้วเอาแล้วคึกแล้วอืม
นอนลง
อืม
ปวดขาไว้มานอน
กอดขาไว้กับไปคือเก่าเออเอานอนบ่เอาเอาลูกนอนได้บ่เอาขาหลังขาหลังมาแล้วขาหลังมาแล้ว
เอานอน
อุ่นอัวซะเหลือเกินนะเฮ้ย <laughs> สรุปบ่นอน สรุปบ่นอนบ่นอนแล้วโอ้ยหนอไปแล้วไปแล้วไปแล้วหัวป่าห่มไปแล้ว <laughs> อุญุอุญุไปแล้ว <laughs> อืม
มานอน
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่เกียร์ถอยเอ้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 ย
เอาห่มห่มให้พี่หนาว
อืม
มันค่อยว่าหนาว
อืม หืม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 มาปัวปัววิ่งไปหาแม่แล้ว
เอาเลยนอนเลย
อืมปูแล้วท่านบ่
เอาไม่ลง
สิมาลงก่อน
ไม่ลง
สิพับผ้าได้นี่สิพับผ้าได้นี่
นอนนอนนอนเอาเอาลง
อากาศหนาวมากนะคะวันนี้แดดบ่ออกเบิดมือ
เอาลง
เนี่ย
เอาลง
พอจะเสียมตัวล่องให้กวมเบิ่งสิไปส่งใดเอา
ผมเนี่ยทับห้องนี่ครับ
สิเฮ็ดคือในตอนหน่อยสิเฮ็ดคือตอนเจ้าของหน่อยๆ
ทับห้อง มันจะน้ำเต็ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโชว์พลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาป้ากันเก่าสิเอากันนอนเนื้อสิไปเล่นเด้มกันเย็นนี่ฮะสรุปเสียวนอนได้บ่มื้อนี้เอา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 เออเออนี่นี่สรุปเอากันนอนบ่ได้ติเล่นหยอกกันเลยเออเออ
มานอน
เออ
คุณพูดเถอะเล็กน้อยนอน
ถือไม้เลี้ยวล่ะเด้อเด็กน้อยบ่ยอมนอนนี่อืมอืม
นอนทำไม
เด็กน้อยสินอนบ่เจอไม้เลี้ยวใด
เฮ้ยเป็นดิ
เฮ้ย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 นั่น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 ดันแล้วดันแล้วได้คู่ใหม่อีกแล้วนั่นเออเออเออแม่เพิ่นแม่เพิ่นห่วงลูก
นอนเลย
เออ
ฮัลโหล
เจอไม้เลี้ยวนะ
ฮัลโหล
เด็กน้อยบ่นอนนี่
ฮัลโหลฮัลโหลดิ
เด็กน้อยบ่นอนเจอไม้เลี้ยวนะ
ลงมา ฮัลโหลฮัลโหล
จะนอนหรือไม่นอน
ฮัลโหล
อากาศหนาวยังบ่ยอมนอนอยู่อากาศเย็นจนว่าปูที่นอนให้นอนยังบ่ยอมนอนเบิ่งสิพับอย่างเดียวสิพับที่นอนจะได้ขาขาอืมนี่นี่ขาวหนูโตและเด้ลูกนั่นนั่นหนูเป็นสาวแล้วนะนั่นนั่นเออเออเออถึกแสเอออืม
อืม
อืมนี่
มันหยังกัน
กอดบ่หุ่มละเด้อกอดบ่หุ่มแล้วต้องกอดสองคน <laughs> สิขี้ตะพอเนาะ
ไปนอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นอนเลยนอนลง
อืม
นอนลงดิ
<laughs> ให้พ่อนอนก่อนหนูจังสินอนตามหลังใบเก่าบอก
นอนลง เออนอนลง
พ่อนอนให้ดูก่อนเดี๋ยวหนูจะนอนแต่พ่อใหญ่นี่หาเรื่องถือขาหลังแล้ว
นอนลงดิจะปลารถกระตุกผิดคน
นั่นนั่นดึงยางยืดตึบเลยสรุปบ่นอน
ยังบ่นอน
พ่อก็เอานอนบ่ได้เด้อพุ่นสิไปนอนยามใดบุหนูสินอนตอนค่ำเทื่อเดียวเต็ อากาศก็ดีดีแดดบดยังบ่นอนอยู่
นอนนั่งกันเลย
ให้นอนลงลูกนอนลงมาเร็วๆเอเอเร็วๆคนเก่งเร็ว เอานอนนอนกันนอนนอนกัน อืมเอาพ่อนอนก่อนพ่อนอนก่อนเดี๋ยวหนูนอนตามหลัง เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเอา <laughs> ก็สิขี่พ่ออย่างเดียวเลย
ขัดขาไว้ นอนลง นอน นอน เจ้ายังนอนนะก่อน
นั่นดึงสายอีกแล้วนั่น
อ่าเอาลง
ดีดตับ
มันจะดีแล้วเปะเขียวนะ
ดีดเอาปากเจ้าของเราไปแห้งเด้
มันจะดีแล้วเขียว
อืม อืมอืมมันสิกวมพอ เพิ่นสิกวมพอคือตอนเพิ่นเด็กน้อยนี่เด้
ผมบ่ได้แล้วมันเฒ่าแล้ว อ่า
ดึงอีกเล่นอีกแล้วมันสิขาด
เลี้ยงไว้ปานใดยัง
เสียงไว้ได้ก็โนกออกมาได้คือเก่าตัวเนาะ ของคนหูเนาะ ว่าเอื้อเอื้อ นั่นนั่นนั่น นั่นคุณดันแล้ว เออ คุณดัน เฮ้ยอ่ะ เอ๋ ดัน ดันขึ้นไปเอาเอาดันพ่อขึ้นเอาดันเออดันเออดันเออ ดันเออดันเออ เออนั่น โอ้ นี่โชว์พลังไอ้ไอ้ อะ สุดยอดเออ สุดยอดสุดยอด
ให้นอนมานอนเมียนขยะแล้ว
เออเพิ่นสิมักนอนเวลานี้ตัว
เก็บขยะแล้ว
เอาบ่นอนกันนี้ไปเอาที่นอนออกมาว่ะสิเล่นขาดเด้ ที่นอนบ่ <laughs> มันยกขา มันยกขาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองเออเออ หนึ่งสอง เออ <laughs> อีเบิ่งตาเพิ่นเรียกมองกล้องอี
น้องแก้มกัน
ตาเรียกมองกล้องเลย
จุบกัน จุบกัน
พวดทาลงเขาเฮ้ยสุดยอด พวดอะ หลอดหน่อย
จุบกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บายบายจ้านาน <laughs> อ่ะจ้าให้สวยกัน
งงแล้ว
จ้าให้สวยกัน
ใจสวยเดี๋ยวลงดิ
เร็วๆ จ้าให้สวย
ใจสวย
สิพับที่นอนแล้ว
ใจ
อืม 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 สรุปสินอนบ่นอนนี่ เออ นั่น เดี๋ยวไปใส่ นี่เด้อ <laughs> ว้า ก็ดึงออกแล้วว่าสิดึงไปหาแม่เพิ่นติเนาะ <laughs> เสียใจ
ไหนบอกบ่นอนเลย
เออบ่นอนเขาก็เก็บออกตัวสิเอาไปให้แม่เล่นนะ อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย